ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะส่งทีมแพทย์ MCAT ลงพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะดูแลสภาพจิตใจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุรถทัวร์ทัศนศึกษาไฟไหม้ค่ะเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงนักเรียนและครอบครัวอย่างมากนะคะเน้นย้ำทุกรายจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลังเป็นประธานในพิธีประดิษฐานรูปหล่อพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพร้อมเปิดอาคาร100 ปีชาตการและเปิดสวนสุขภาพ101 ปีชาตการของโรงพยาบาลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาถึงความคืบหน้าอาการบาดเจ็บและการดูแลเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รถทัวร์ทัศนศึกษาประสบเหตุเพลิงไหม้ส่งผลให้มีนักเรียนครูเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากว่าสำหรับอาการบาดเจ็บของนักเรียนจากรายงานของอธิบดีกรมการแพทย์เช้าวันนี้นะคะน้องนักเรียนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กแห่งชาติอาการบาดเจ็บที่ผิวหนังยังไม่ต้องใช้การรักษาด้วยบัวหิมะค่ะแต่จะใช้วิธีการรักษาด้วยวิธีการนำผิวหนังในส่วนอื่นมารักษาทดแทนผิวหนังที่ถูกทำลายจากเปลวไฟอาการโดยรวมของน้องนักเรียนมีอาการดีขึ้นตอบสนองได้ดีสามารถพูดคุยได้ส่วนน้องนักเรียนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมีอาการดีขึ้นแต่ทีมแพทย์ยังคงดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดและยังคงใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อความปลอดภัย
ทั้งนี้นะครับทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยอย่างมากทั้งผู้ที่รับบาดเจ็บและผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเน้นย้ำทุกรายต้องได้รับการดูแลทั้งด้านจิตใจและร่างกายอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งทีมแพทย์ทีม MCAT เพื่อติดตามเยียวยาจิตใจประกอบด้วยนักวิชาการทางด้านสาธารณสุขนักจิตวิทยาและนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วมากกว่า100คนเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครับ